สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer สาม Kane's Wrath กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้นะครับเราอยู่กับคุณ Micro O's นะฮะเล่นเป็น SOCOM นะ Zone Operation Command นะฮะ เป็น Sub Faction ของฝ่าย gdi นะครับผมซึ่งเป็นสีแดงนะอยู่ที่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ scrin สีน้ำเงินอยู่ที่ฝั่งขวาบนนะชื่อคุณ Wolf นะครับผมอ่าเป็น scrin จริงๆด้วยนะ เป็น ฝ่ายหลักเลยนะเป็น faction หลักเลยนะอืม แต่นี้ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผม scrin นี่ก็ เป็นเอเลี่ยนที่มาบุกโลกนะฮะอืมแต่ว่าตามเนื้อเรื่องนี้มันมามาบุกเร็วไปหน่อยนะฮะอ่าเพราะตามจริงแล้วนี่ ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะแต่ว่า อ่าฝ่าย Nod นะฮะอันนี้ผม spoil เนื้อเรื่องเปล่าวะเออพูดไปเลยแล้วกัน ฝ่าย Nod ทำให้เกิดการระเบิดของ tiberium เหลวนะซึ่งเป็นสัญญาณสำหรับฝ่าย scrin นะว่า ดาวดวงนี้นี่เหมาะกับการเก็บเกี่ยว tiberium แล้วนะซึ่ง scrin เนี่ยจะเรียก tiberium ว่า Ichor นะฮะ นะครับ ไอ ซี เอช โอ อาร์ นะฮะ Ichor ประมาณนี้นะแล้วตรงนี้ว่ายังไงเนี่ยโอ้ฝั่งสีน้ำเงินนะส่ง Bruiser มา scout นะครับแล้วก็โดนยิงเข้าไปแล้วไงครับอุ้ยเข้าไปชิดได้อือ squad นี้เลยอยู่สามคน โอ้โหแล้วตรงนี้ว่าไง engineer อะ เข้ามายึดเสา tiberium นะ โอเคนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าไปเรียบร้อยนะ อ่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่สำคัญนะอืมเพราะมันเป็นเรื่องของทรัพยากรว่าแต่นี่อะไรวะเนี่ยอ๋อหุ่นอันนี้น่าจะหุ่นจากภาคสองนะภาค Tiberian Sun นะหุ่นไททันนะ อ่าใครที่เคยเล่น Tiberian Sun ก็จะคุ้นดีนะไททัน ซึ่งในเกมภาคนี้ก็มีนะแต่ว่าจะอยู่อีกฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่งนะก็คือฝ่ายอะไรว่า Steel Talon นะ Steel Talon Steel Talons นะแต่ว่านี่เป็น SOCOM นะไม่มีนะครับ SOCOM นี่จะมี Predator Tank นะ รถถัง Predator ซึ่งสร้างมาตอนไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าที่แน่ๆนะครับโรงทหารก็ไปแล้วนะเขาขายทิ้งนะแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงเอ้า ส่งทหารเข้ามา scout ง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะยิงไปที่ตัวเก็บแร่นะแต่ว่ากว่ามันจะพังนะ เลือดมันเยอะอยู่นะครับทหารปืนกลนี่ damage มันน้อยนะ อ่าตรงนี้โอเค มาส่งแร่อย่างชิลเลยนะจังหวะนี้ อ่าตรงนี้แล้วฝั่งสีน้ำเงินว่ายังไง Warp Sphere สร้างอะไรครับ Gunwalker ป่ะ
Insufficient funds. Structure sold.
ไม่ใช่นะเป็นรถเก็บแร่นะแต่ว่าที่แน่ๆนะครับไฟดับนะครับโอ้โห สร้างป้อมขึ้นมาแล้วไฟดับเลยนะจังหวะเมื่อกี้อ่ะโอเคไฟฟ้ากลับมาแล้วนะ แต่เขาจะเล่นอย่างไรต่อนี่แหละ ที่แน่ๆสร้างรถเก็บแร่ตัวเก็บแร่ขึ้นมาก่อนนะแล้วตรงนี้โอ้โหต่อกันด้วยนะ อืม วิธีเก็บทรัพยากรเนี่ยก็จะเหมือนกับ Red Alert สองนะง่ายๆเลยนะครับก็คือเนี่ยเก็บแร่ที่มันอยู่บนพื้นนะแล้วก็มาส่งที่โรงถลุงนะ อ่าเพราะฉะนั้นอ่าแต่ว่าอัตราการเก็บกับการส่งแร่นี่มันจะต่างกันนะอืม Red Alert สองนี่คือมาจอดแล้วก็เทกระบะ ขนส่งแร่แป๊บเดียว แล้วก็กลับไปเก็บต่อได้นะ แต่ว่าฝั่ง เอ่อ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีเวลาที่ส่งแร่ยาวนานนะเนี่ย จนกว่าขีดแถบสีฟ้าๆนี่มันจะหมดนะฮะ นี่บอกไว้เผื่อมือใหม่หรือว่าคนที่ไม่รู้เข้ามาดูนะฮะ อ่า ใครที่เคยเล่น Red Alert สอง แล้วอยากจะมาจับ Command and Conquer สามนี่ก็ต้องเรียนรู้ตรงนี้นะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งอันนี้อะไรเนี่ย Command Post ทำไมไฟดับ โดน อี เอ็ม พี เหรอฮะ หรือว่าไฟดับเฉยๆ โอเค ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ อ้าว ตรงนี้ยังไงเนี่ย ฝั่งสีแดง เอา Rifle Rifleman Squad นะฮะ ยัดใส่บังเกอร์ยิงอัดเข้าไปที่ Tiberium Spike โอ้โห แล้วมันจะแตกตอนไหนแล้วครับเนี่ย อ่ะ แล้วตรงนี้ในขณะเดียวกันนะครับ อือหือ เดินผ่านแร่อย่างนี้เลยนะฮะ ก็ตายไปสิครับ ไม่ได้ถูกยิงตายด้วยนะ ตายเพราะว่าพิษ พิษของ Tiberium นะฮะ เนี่ยเลือดมันจะลดเรื่อยๆนะ เออ ไม่ได้โดนโจมตีนะ ตรงนี้ แล้วก็หายไปนะ ว่าแต่ยิงอะไรเนี่ย อ๋อ ยิงตัวเก็บแร่ อือหือ แล้วฝั่งสีน้ำเงินคุณไม่คิดที่จะสร้างอะไรขึ้นมา Counter Attack หน่อยเหรอ อันนี้อะไรเนี่ย Stasis Chamber Blink Pack อัปเกรดนี่มา โอเค อ่ะ เขาสร้างออกมาเป็น Seeker นะฮะ <coughs> โอเค รถ Seeker นี่ก็เป็น unit เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นรถถังหลักเลยนะ ยานเกราะ หน่วยยานเกราะหลักของเผ่า scrin นะฮะ แต่ว่าตรงนี้ยังไงเนี่ย โอ้ พิทบูล ยิงจรวดอัดเข้าไปนะ พิทบูลนี่ก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็น unit ที่เหมาะกับการเอาไปสู้กับยาน ยานบินมากกว่านะ เออ มายิงจรวดก็จริงนะ แต่ว่า damage มันเบานะ เวลาไปยิงใส่สิ่งก่อสร้างนะครับ อย่างที่เห็นนะ อืม มันก็เหมือน ไอ เอฟ วี นะ <laughs> Zone Shatterer โอ้ Overload Beam คืออะไรวะ Overload Beam Overload อ๋อ ก็คือยิง เอ่อ ยิงก้อนพลังคลื่นเสียง อานุภาพทำลายล้างสูงออกไปใน อ่า พื้นที่เป้าหมายที่กดไว้ อ่า เล็งไว้นะ ประมาณนั้น แต่ว่าจะทำให้ตัวมันเองติดสตันชั่วคราวนะ แต่ว่าตอนนี้ทำไมฝั่งสีน้ำเงินเอามา อ๋อ เพราะว่าจะ อันนี้นะครับ อ้าว อ้าว โดนสตันไปแล้วนะ อื้อหือ Stasis Zone ป่ะ ถ้าผม จำชื่อไม่ผิด
Base is under attack.
ออ Stasis Shield นะทำให้
Construction complete. Building.
unit และสิ่งก่อสร้างในพื้นที่เนี่ยทำอะไรไม่ได้นะ ตกเป็นเป้านิ่งนะฮะ ซึ่งมันก็คือทำหน้าที่เหมือน Stasis Ward ของ Protoss ใน StarCraft สอง นะ ถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะ ว่าแต่อันนี้เนี่ยเมื่อไหร่จะพังนะครับ แล้วตรงนี้ อื้อหือ แล้วฝั่งสีน้ำเงินนี่ขึ้น Tech Tier สาม อย่างไวเลยนะ Annihilator ไตพอร์ตมาแล้ว อันนี้ไง Zone Shatterer นะ ยิง ยิงก้อนพลังออกไปนะ แล้วมันก็ stun นะครับผม ไฟดับนะครับ แล้วเมื่อกี้ออก้าบินเข้ามานะ อือหือ Tripod ยังอยู่นะฮะ ยังไม่ตายนะครับ ตรงนี้อ่าป้อมสอยนะฮะ Plasma Missile Battery นะฮะ ตรงนี้อะไรเนี่ย เอ้ามาพัง ตรงนี้พัง Zone Shatterer ยิงตัวเก็บแร่พังไปแล้วนะ ตรงนี้มีการเสกป้อมขึ้นมานะ กันบ้านนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ อื้อหือ ตรงนี้ไงครับ ไม่พังนะฮะ โอ้โห หนีออกได้ทัน ออกนอกระยะยิงพอดีเป๊ะนะฮะ อ่า ตรงนี้แสดงว่าฝั่งสีแดงเล่นนี่ไง Airfield นะ สนามบินมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ SOCOM Orca นะ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่ามันต่างจากออก้าปกติยังไงนะ อ่า แต่สามารถวาง sensor pod ได้นะ ก็คือตรวจจับ unit ล่องหนในระยะของไอตัว sensor pod นี่แหละ แล้วก็มีอะไรเนี่ย Ceramic Armor นี่เป็นอัปเกรดเพิ่มเพิ่มเกราะนะ เอ้ยไม่ใช่เพิ่มเออเพิ่มเกราะแล้วก็พลังชีวิตนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ยังไงเนี่ย ทำอะไรครับ ยิงบังเกอร์ทิ้งนะ อื้อหือทหารออกมาปุ๊บตายปั๊บเลยนะ เอ้ยน่าจะตายเพราะ Buzzers ไปเคลียร์นะ นี่ไงเคลียร์ garrison structure นะ อ่า เผื่อใครไม่รู้นะ ถ้าคุณเล่นเป็น scrin แล้วคุณอยากจะเคลียร์ตึกเคลียร์อาคารนะ คุณต้องใช้ Buzzers นะครับผม อ่า ตรงนี้อะไรนะ Tripod Husk ส่งพิทบูมายิงโอเค ทำลายซากเสร็จเรียบร้อย พังนะฮะ จมดินลงไปใช้งานไม่ได้นะ ตรงนี้ โอ้โห พิทบู พิทบูยิงสู้กับ Seeker ไม่ได้สิครับ พิทบูมันไม่ไหวนะ ต้องถอยนะครับ โอ้โห แล้วถอยมาตรงนี้ แล้วยังไงล่ะครับ โอเค ออกนอกระยะยิงอยู่นะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินไม่ได้สนใจนะครับ อ่า ส่ง Seeker สองคันนี้ขึ้นมาบนนี้นะครับ แต่ว่าทำไมต้องเคลื่อนที่แบบถอย ถอยหลังด้วยมันเนี่ย ให้มันเดินหน้าไม่ได้เหรอ ตรงนี้ยังไงครับ โอ้ ออก้า อันนี้น่าจะ อ๋อ อันนี้เป็นพลังพิเศษนะ เพราะว่าผมกดเลือก unit ไม่ได้นะ สั่งออก้ายิงถล่มพื้นที่เป้าหมายนะครับ นี่ แค่นี้แหละ แล้วก็ออกนอก map ไปนะ ตรงนี้ร่วงไปหนึ่งลำนะฮะ โดนป้อมสอยนะครับ อ่า ฝั่งสีน้ำเงินตรงนี้มี Tripod ออกมาอีกหนึ่งตัวนะ ส่วนตรงนี้ปะทะกันหรือยัง ยังนะครับ แค่มาทำ expansion นะ เป็น base สองนะ นี่ไงฝั่งสีแดงก็เอา เอ็ม ซี วี มากางตรงนี้ด้วยเช่นกันนะ ฝั่งสีน้ำเงินว่าไง อ๋อ อยู่นี่นะฮะ โอเค ตรงนี้อาศัยกันแล้วนะครับ แล้วคุณส่งทหารปืนกลเข้ามายิง Seeker โอ้โห แล้วก็แตกไปอย่างน่าเหลือเชื่อนะฮะ Rifleman Squad แต่ว่าถ้ามี Rocket Squad นี่มันก็จะทำ damage ได้เยอะกว่านี้นะ อันนี้เลยเนี่ย Tech Center อ่า ศูนย์เทคโนโลยีนะฮะ แต่ไฟดับเรียบร้อยนะครับผม เพราะว่าเขาสร้าง Reclamator Hub นะฮะ Reclamator Hub เป็นสิ่งก่อสร้างที่เอาไว้สร้าง Super Unit นะฮะ ก็คือ Reclamator นะ เป็นรถถังขนาดใหญ่มากๆนะครับ <laughs> ประมาณนั้น อันนี้อะไรเนี่ย ตัวอะไร Mastermind โอ้ unit Commando ของ Scrin นี่นะ เอาไว้สะกดจิตทหารนะ ตรงนี้ใครยิงอะไรวะเนี่ย อ๋อ unit ที่โดนสะกดจิตไปเมื่อกี้ โอเค อะ ฝั่งสีแดงน่าจะสร้าง
Construction complete.
unit ตัวที่ว่าอยู่แล้วมั้งนะ
New construction options.
อ่าใช่จริงๆด้วยนะครับ มาฟนะฮะ
Training.
ชื่อว่าอะไรวะ เออ จำ ผมจำชื่อเต็มมันไม่ได้อะ มันมีบอกปะ ไม่มี ด้วยนะ
Enemy unit sighted.
ช่างมัน <laughs> อ่ะ ตรงนี้เตรียมตัวนะครับ โอ้ย super unit จะมาเจอกันเองแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย ออก้าบินเข้ามายิงถล่มโดนไป โดนแค่โรงเก็บแร่ แต่ว่ายังไม่พังนะ อืม แล้วตรงนี้ Storm Column เข้ามาแล้วนะ Storm Column นี่สร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้เคาน์เตอร์ยานเกราะนะ ทั้งภาคพื้นดินและภาคอากาศนะ และตรงนี้ X Eradicator ทุย ลิ้นพันกันอีกแล้ว <laughs> ขออภัยนะ Eradicator Hexapod นะฮะ เป็น super unit ของฝั่ง scrin นะ ถูกเพิ่มเข้ามาในภาค Kane's Wrath นี่แหละนะฮะ ถ้าเป็นภาค Tiberium War ที่เป็นภาคหลักจะไม่มีนะ พวก super unit นะครับ อืม ถ้าเอา Disintegrator ยัดใส่เข้าไปก็จะมีป้อมยิงเลเซอร์นะ อันนี้อะไรวะเนี่ย ออก้า เออ ไม่ใช่ออก้า Hammerhead นะฮะ แอบมายิงจากแนวหลังนะ โอ้โห แล้วยิงเป็นจรวด missile กับปืนกลนะ damage เน้นๆเลยนะ เยอะๆเลยนะครับ อ่า เหมือนเครื่องบิน Twin Blade ของฝั่งโซเวียตนะฮะ ในเกม Red Alert สาม นะครับ อืม คิดว่า Hammerhead นี่น่าจะเป็น อ่า ต้นตอไอเดียในการทำ Twin Blade นะ <laughs> แต่ว่ามาอย่างงี้ยังไงครับ โอ้โห Seeker แป๊บเดียวแตกนะฮะ อื้อหือ damage อย่างเยอะเลยนะครับ แล้วตรงนี้มายิง Reactor ด้วยนะฮะ ส่งมาสามลำรู้เรื่องเลยนะฮะ จังหวะนี้ โรงไฟฟ้าแตกบึ้มเรียบร้อยครับ ไฟดับนะฮะ ไฟดับแล้วทำไมยิงได้ปะเนี่ย <laughs> ยังไงครับ อ๋อ ฝั่งสีน้ำเงินใช้วิธีการ อ่า ปิดอันนี้นะฮะ นี่ power mode นะฮะ ปิดการทำงานของสิ่งก่อสร้างนะฮะ เพื่อโอนถ่ายพลังงาน <laughs> อืม เขาเรียกว่าอะไรนะ ลดการใช้พลังงาน เออ นั่นแหละ ลดการใช้ไฟฟ้านะฮะ อ่า ส่วนตรงนี้ยังไงครับ ฝั่งสีแดงเอาบุกเข้ามาแล้วนะ มาฟเขายัดอะไรเข้าไปครับเนี่ย โอ้ อย่างเยอะเลยนะฮะ อ่านเอานะท่านผู้ชม อ่า ผมขี้เกียจอธิบายนะ เดี๋ยวตรงนี้ เอ้า Eradicator โอ้ Hexapod โดน อี เอ็ม พี ไปเรียบร้อยครับ ปิดการทำงานแล้วตัวนี้ก็ฟื้นแล้วนะ แต่ว่ามันจะทันไหมครับเนี่ย อืม แล้วมาฟนี่ยิงเป็นกระสุนอะไรนะ โซนิกนะ กระสุนคลื่นเสียงนะครับ อย่างแรงนะฮะ ปืนใหญ่สามกระบอกนะครับเนี่ย อืม ตรงนี้จะเอา Hexapod มาเหยียบนะครับ เรียบร้อยครับ ได้รถถังแมมมอธไปสองคันแล้วนะฮะ โอ้โห รถถังแมมมอธยัง ยังคงตามมาในเกมภาคสามนะ เอ๊ะ แต่ว่าภาคสองเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ ไม่น่ามีมั้ง แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ Hexapod นี้น่าจะใกล้ตายแล้วนะครับเนี่ย แล้วยังไงครับ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงิน ต้องสร้างทหารขึ้นมาเพื่อซื้อ เอ่อ เพื่อยื้อเวลานะ อะไรวะเนี่ย เอา Engineer มาด้วย โอ้โห Gunwalker Gunwalker เอาไว้ยิงทหารราบกับอากาศยานฮะ เอาแล้วตรงนี้ โอเค พังไปแล้ว ผมว่า MaRV ก็ไม่น่าเหลือนะครับ เรียบร้อยนะ อือหือ รถถังแมมมอสว่ายังไง เข้ามาก็พังทิ้งเฉยๆนะฮะ จังหวะนี้ Disintegrator เยอะซะขนาดนี้นะฮะ โอ้แล้วตรงนี้มีรถกับแรกคุณ โอ้ย ฝั่งสีแดงดึงหนีสิครับ คุณ ไม่ทันแล้วครับ บึ้มนะฮะ โอ้โห แล้วรถเก็บแร่ของ SOCOM เนี่ยมันจะติดอาวุธ อ่า จรวดนะฮะ อืม ลืมบอกไปนะ ลืมบอก แต่ว่าถ้าเป็นของ gdi เนี่ยจะเป็นปืนกลนะฮะ แต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินได้โอกาสบุกคืนเลยนะครับ Reclamator ครับ ไม่รอดนะฮะ ไม่รอดนะครับ บึ้มนะครับ ไปแล้วนะ จังหวะนี้ โอ้โห แล้วฝั่งสีแดง กะจะปิดเกมเมื่อกี้นะฮะ แต่ไม่ทันนะครับ เรียบร้อยครับ โดนฝั่งสีน้ำเงินสวนคืนนะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ เครื่องบินไฟฮอคนะฮะ เครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับ อ่า ตรงนี้ยังไงครับ เข้ามาตรงนี้อีก เอาไฟดับนะฮะ อื้อหือ อ๋อ Disintegrator นี่ อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะ Explode when crush นะฮะ ก็คือถ้ามีรถถังมาเหยียบ Disintegrator เนี่ย มันจะระเบิดนะฮะ <laughs> ตรงนี้ อ่า มายิง Construction Yard ฐานใหญ่นะครับ ไม่รอดด้วยเช่นกันนะ จี จี ครับ ฝั่งสีแดง คุณไม่น่าจะสร้างอะไรขึ้นมาแก้ทางได้ทันแล้วอ่ะ จังหวะนี้นะ โอ้โห แล้วตรงนี้ถึงกับต้องปิด Extractor นะฮะ โรงเก็บแร่นะฮะ โอนไฟมาจุดนี้นะครับ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินยังดีนะ ที่เขายังมีโดรนแพลตฟอร์มอยู่นะ มีฐานใหญ่ไว้สร้างสิ่งก่อสร้างอยู่นะ ตรงนี้เครื่องบินไฟฮอคมาทิ้งระเบิดบึ้มนะครับผม อื้อหือ ตรงนี้มีออก้ามายิงจรวดใส่ด้วยนะ แต่ว่าเครื่องบินของ gdi นี่ข้อเสียคือมันจำกัดจำนวนกระสุนนะฮะ อ่า ทั้งไฟฮอคทั้งออก้านะ มีแค่ Hammerhead นะครับ ที่ยิงได้เรื่อยๆนะ ตรงนี้ยังไงเนี่ย โอ้โห สร้าง Corruptor มา อ่ะ Corruptor เป็น unit ที่เอาไว้ heal ได้นะ อ่า เป็น unit ที่จริงๆเป็น unit โจมตีแหละนะ นะฮะ เอาไว้เคาน์เตอร์ อ่า ทหารราบและสิ่งก่อสร้างนะ แต่ว่าสามารถเอามาพ่น tiberium เหลวเพื่อที่จะ heal unit scrin ด้วยกันได้นะ ประมาณนี้นะ นี่ ตรงนี้ครับ โอ้โห ไฟฮอคคุณก็ยังจะสู้อีกนะฮะ ฝั่งสีแดงไม่ถอยนะครับ ตรงนี้มี Hammerhead มาด้วยนะ อื้อหือ damage อย่างเยอะเลยนะ แต่แล้วยังไงครับ อย่าลืมนะ ฝั่งสีน้ำเงินเขามีตัว heal อยู่นะ อื้อหือ บึ้ม อ่ะ Rocket Harvester เข้ามาอย่างนี้ก็พังสิครับ อื้อหือ แล้วก็ระเบิดตูมเรียบร้อยครับผม ตรงนี้ยังไงครับ Hammerhead จะรอดไหมครับ อ่าร่วงไปแล้วหนึ่งนะฮะ มีนักบินกระเด็นออกมาด้วยนะฮะ เอ๊ะ ทำไมเป็นคนถืออันนี้ อ๋อ เอาทหารประจำการได้ อันนี้ผม ผมลืมนะ ผมลืม <laughs> อ่ะ ตรงนี้ยังไงครับ โอ้โห ทิ้งระเบิดเน้นๆ ส่งอากาศยานมากี่ลำก็น่าจะร่วงหมดนะฮะ และตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเปลี่ยนแท็กติกมาเป็นการสร้าง Gunwalker นะฮะ Gunwalker เป็น unit ที่เอาไว้สอยเครื่องบินนะครับผม อย่างที่เห็นนะครับ ไฟฮอกลำนี้ยังไงครับ บินวนไปวนมาก็ร่วงสิครับ บึ้มนะฮะ เรียบร้อย อื้อหือ ตรงนี้ว่ายังไง Hammerhead จะสู้ไหม สู้นะครับ อ่า แตกหนึ่งนะครับ อื้อหือ Evacuate Missile Squad อือหือ เรียบร้อย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ แสดงว่าไอ้ Hammerhead ที่ผมเห็นตอนแรกที่มาโจมตีแถวนี้นี่คือเอาทหาร Rocket Squad เข้าไปประจำการนะ ดูทรงแล้วนะ <laughs> โอเค อันนี้ผมเข้าใจผิดนะ ผมนึกว่ามันเป็นอาวุธของ Hammerhead เลยนะฮะ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ ตอนนี้ฝั่งสีแดงกดยอมแพ้ไปแล้วนะ เรียบร้อยนะครับ ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ Wolf ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ อื้อหือ unit สิ่งก่อสร้างทรัพยากรว่าไงครับ โอ้โห มาไขว้กันพอดีนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเป็นเกมที่ผม ผมชอบอยู่นะเกมนี้ก็คือพลิกไปพลิกมานะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นฝั่งสีน้ำเงินนะ ที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ กันบ้านได้นะฮะ แล้วก็ได้โอกาสสวนคืนเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ชนะไปนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ